ตั้มพี่ตั้มขับรถอะไรมาเนี่ย
อ๋อ อันนี้รถเข้าใหม่ อันนี้ Honda nm โฟร์ นะ รถคันนี้จดปี สองพันสิบแปด สีแดง สภาพสวย ของแต่งเพียบเลย มาดูเลยคันนี้นะ ช่วงบนนี่ตัวนี้มีปั๊ม Brembo อิตาลีมาให้นะครับ อ่า สภาพสวยเลย แล้วก็นี่มีท่อแต่งด้วย Spark Spark เป็นท่อคาร์บอน นะนะ ด้านหลังนี่มีกล่องด้วยจากแคปป้านะ อ่าตัวรถนี่เป็นตัวเกียร์ DCT นะสำหรับ เอ็น เอ็ม โฟร์ คันนี้นะ น่าขี่มาก ๆ เลยเหมือนยานอวกาศเลยนะ ถ้าอยากขี่ไม่ซ้ำใครนะ มาดูคันนี้เลยนะ ติดต่อที่เซลตั้มได้เลย ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า
Yeah.